เอ่อโอเคครับคุณผู้ชมผมอยู่กันในเกม ล็อต มายนิ่ง ครับ ผมขอเปลี่ยนมาเล่นแบบแนวอันนี้มั่ง ก็ไม่ใช่หรอกผมจะมาทำภารกิจ ช่างบ้านช่างบ้านนะคุณผู้ชมช่างบ้านช่างบ้าน
สร้างบ้าน
เงียบๆโอเคคุณผู้ชมผมเจอที่สร้างบ้านละ จังหวะนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะสร้างบ้านหลักสูตรไหมครับอันนี้สี่บล็อกโอเค เอ่อต่อไปก็สี่บล็อก ไม่ห่วงคุณผู้ชม รับรองคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อ แม้แต่นิดเดียว แล้วนะคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อ จะไม่ตัดต่อแม้แต่คลิปเดียวคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อผมจะเปิดกันได้เลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมผมผมลืมอัดตอนที่ผมสร้างบ้านคุณผู้ชม จิเป่งละ เอ่อเดี๋ยวเอ่อ ผมลืมอัดตอนที่ผมสร้างบ้าน ชิบหายครับคุณผู้ชม เออคุณดูผมมีโอเค ไอ้เมื่อกี้ผมลืมไปว่าผมต้องจะทำฟาร์มด้วยคุณผู้ชม นี่นะคุณผู้ชมผมต้องจับทำฟาร์ม
แต่มันกัน
แล้วคราวนี้ผมมีปัญหาคือจะทำฟาร์มยังไงดี
แบบน้อยไหม
นี่แหละ โอเคตอนนี้ผมได้แปลนทำฟาร์มแล้วโอเคแป๊บนึง โอเคคุณผู้ชมต่อไปก็ผมจะทำการเตรียมของ ขอเวลานะคุณผู้ชมผมต้องเตรียมของ เตรียมของรู้ว่าอยู่ไหนวะอ๋อเจอละ พอเสร็จต่อไปผมก็จะทำวิธีแบบวิธีคนโง่เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม เฮ้ยเนาะจอมันสั่นเนี่ยสู ใจไม่สู่อิสลามแบบเป็นอีเออทำไมนะไมก็ ต่อไปพวกเราทำการเสกหมูเลย เสกหมูรัวๆ โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ฟาร์มหมูแล้วเสร็จแล้ว โอ้ยมันลำบากมาก ผมมาทำคลิปแป๊บเดียวนะ คืองี้ผม ผมผมไม่ค่อยชอบทำคลิปอะไม่ไม่ไม่เชิงไม่ชอบก็คืออันนี้ ผม อันนั้น ผมมีถึงผมมีเวลาทำก็จริงแต่ว่าผมต้องอัดไมค์ครับยังไงผมต้องเตรียมตัวให้พร้อม ส่วนใหญ่ผมจะอัดไมค์ครับตอนเช้า เพราะตอนเพราะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยว่าง
Six seven
ผมไม่ค่อยว่างนะคลิปนี้ก็
หกสิบเจ็ด
ขอจบเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมลากันบายกดไลค์กดติดตามด้วย